ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Six Element นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำคลิปให้กับเพื่อนๆคนโสด ชาวลัคนาราศีกุมนะครับ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง ยี่สิบสี่ มีนาคม หรือ ยี่สิบเอ็ด มกราคม ถึง สิบเก้า กุมภาพันธ์นะครับ สามารถรับชมได้ทั้งในรูปแบบโหราศาสตร์ไทยหรือตะวันตกนะครับ เน้นในจุดหรือในส่วนที่พลังงานหรือสถานการณ์ใกล้เคียงกับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวเรามาขอดูนะครับว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆคนโสดชาวกุมจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ในเดือนเมษายน สองห้าหก นี้นะครับ เดี๋ยวขอไพ่สักสี่ใบครับผม เพื่อนๆชาวกุมนะครับคนโสด ในช่วงเดือนเมษายน สองห้าหก นะครับ เหมือนเพื่อนๆเพิ่งผ่านความเจ็บปวดนะครับ หรือยังอาจจะคิดพิจารณาถึงความเจ็บปวดเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งที่ผ่านมานะครับ อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้ง มีการเอาชนะกัน แล้วก็รู้สึกว่าแยกย้ายครับ ต่างฝ่ายต่างคนต่างแยกย้าย แล้วก็มันอาจจะเป็นความรักหรือความสัมพันธ์ที่มีมากกว่าบุคคลสองคนเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ สามคน สี่คนขึ้นไป แล้วก็เพื่อนๆรู้สึกว่าเจ็บปวดนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเพื่อนๆเหมือนอยากที่จะกลับมาโฟกัสที่ตัวเองนะครับ จากเหตุการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยเพื่อนๆชาวกุมนะครับ รู้สึกว่าเพื่อนๆตื่นรู้และรู้ซึ้งถึงสัจธรรม รู้ซึ้งถึงหัวจิตหัวใจของตัวเอง หัวจิตของหัวใจของคนที่เกี่ยวข้องในความรักความสัมพันธ์นั้น และก็เพื่อนๆก็ไม่อยากจะอยู่ในจุดที่มันเป็นทุกข์หรือไม่มีความเจ็บปวดรวดร้าว เอาละแม้ว่าเพื่อนๆจะยังไม่ได้ยังไม่ได้ผ่านพ้นจากความทุกข์ในครั้งนี้เสียทั้งหมดนะครับ ยังคิดถึงอยู่ ยังมีความเจ็บปวดอยู่ อย่างไรก็ดีนะ ชีวิตเพื่อนๆกำลังจะอยู่ในจุดที่มีเคลื่อนผ่าน เปลี่ยนแปลงพ้นจากความเจ็บปวดในครั้งนี้แล้วนะครับ ถ้าในความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเพื่อนๆคนโสดชาวกุมได้ทำในสิ่งที่ดีทำเต็มที่ดีที่สุดของเราและเทคแคร์ดูแลเอาใจใส่ พลังงานในส่วนนั้นครับ มันจะย้อนกลับมาสู่ตัวเพื่อนๆ เพื่อนๆจะกลับมาอ่าโฟกัสที่ตัวเอง ดูแลเอาใจใส่ตัวเองนะครับ เริ่มที่จะกลับมามีพลังกายพลังใจที่จะทุ่มเทให้กับตัวเราเองนะครับ โดดเด่นในเรื่องของการงาน เพื่อนๆจะกลับมามีไฟมี passion ในเรื่องกิจการการงานต่างๆ อยากที่จะประคับประคองชีวิตของตัวเราเอง โดยเฉพาะในเรื่องการงานการเงิน ให้มันผ่านพ้นไปนะครับ โอเค ความรักความสัมพันธ์อาจจะยังไม่ใช่เวลาที่ดีที่เราจะ มุ่งเน้นในส่วนนั้น แต่ว่าการงานการเงินน่ะเพื่อนๆจะสามารถ มีพลังนะครับ มีสติปัญญา มีกำลังกายกำลังใจที่จะแก้ไข ประคับประคองในเรื่องการงานและการเงินให้ผ่านพ้นไปได้นะครับ เดี๋ยวเรามาขอดูนะครับว่าในห้วงเดือน เมษายนนะครับ สองห้าหกหก นี้ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนคนโสดชาวกุม จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ จะมีใครเข้ามาพบปะพูดคุยหรือพัฒนาความสัมพันธ์กับเพื่อนหรือไม่นะครับ ครับ จากพลังงานหน้าไพ่นะครับ เพื่อนๆคนโสดชาวกุมนะครับ อ่า แยกเป็นสองประเด็นนะครับ คือประเด็นหนึ่งคือเพื่อนๆอาจจะรู้สึกว่า คิดวิตกหรือว่าคำนึงถึงในความรักความสัมพันธ์ในครั้งที่ผ่านมา แต่เพื่อนๆจะมีสติปัญญา นะครับ ตกผลึกคิดตกคิดได้แล้วก็ กลับมานะครับ เห็นคุณค่าในตัวเราเอง กลับมาสดชื่นแจ่มใสมีพลังที่จะฟันฝ่า อุปสรรคต่างๆในชีวิต แล้วก็ขับเคลื่อนชีวิตของเพื่อนๆนะครับ ไปสู่ความ ประสบความสำเร็จนะครับ มีกำลังกายกำลังใจกลับมาฟื้นฟู แล้วก็เห็น ในคุณค่าของตัวเราเอง นะครับ อาจจะอยู่ในทุ่มเทกำลังกายกำลังใจให้กับในสิ่งที่เพื่อนๆรับผิดชอบ กิจการการงานต่างๆครับ จะเป็นไปด้วยดีนะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จเลยแหละ การงานการเงินในส่วนนี้นะครับ เพื่อนๆจะกลับมามีความสุขกับตัวเองมากขึ้น เห็นคุณค่าตัวเองมากขึ้น นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็อาจจะมีบุคคลนะครับ ในแวดวงเดียวกันกับเพื่อนๆนะครับ ชาวกุมนะครับ เขามองเห็นนะครับ เขามองเห็น คุณค่าที่เพื่อนๆมีในสิ่งที่เพื่อนๆเป็น เขาเห็นเพื่อนๆแล้ว เขารู้สึกว่า รู้สึกว่ามีพลัง เพื่อนๆเป็นคนที่มี เป็นบุคคลที่มีคุณค่า แล้วก็ สว่างแจ่มชัดใน ในจิตในใจเขาในสายตาเขาเลยว่าเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ มีสติปัญญานะครับ ก็อาจจะอยากที่จะเข้ามานะครับ พบปะพูดคุยหรือพัฒนาความสัมพันธ์อย่างไรก็ดีในจิตใจของบุคคลในแวดวงของเพื่อนๆเนี่ยที่เรียนเดียวกันที่ทำงานเดียวกันน่ะในส่วนลึกเขาอาจจะเคยผ่าน สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่มันไม่จริงใจต่อกันนะครับ แล้วก็อาจจะมีส่วนหนึ่งที่ยังคิดวิตกกังวลอยู่ แต่ว่าเมื่อเขามาพบเจอหรือได้พบปะพูดคุยกับเพื่อนๆชาวกลุ่มแล้วเนี่ย เขามองเห็นคุณค่า เขา เขามองเห็นสิ่งที่ดีๆ ที่มีอยู่ในตัวของเพื่อนๆชาวกลุ่มนะครับ เดี๋ยวเรามาขอดูหน่อยครับว่าถ้าเพื่อนๆคนโสดชาวกลุ่มนะครับ ได้พบปะพูดคุยนะครับ กับบุคคลคนนี้ที่จะอาจเข้ามาในความสัมพันธ์เนี่ย เพื่อนๆจะมีความคิด นะครับ หรือว่ามีความรู้สึก เช่นไรนะครับพลังงานหน้าไพ่นะครับ
ครับเดี๋ยว
เพื่อนๆชาวกุมนะครับ ในช่วงเดือนเมษายนเนี่ย ถ้ามีบุคคลที่เข้ามาพบปะพูดคุยหยิบยื่นมิตรไมตรีให้กับเพื่อนๆเนี่ย เหมือนเพื่อนๆยังไม่ได้เร่งร้อนที่จะตัดสินใจนะครับ ยังขอพิจารณาขอคิดดูก่อน ขอมองดูก่อนนะครับ ก็ไม่ได้เร่งร้อนอะไรนะ แต่ว่าบุคคลคนนี้เขาอาจจะมีความปรารถนาดี มีมิตรมิตรไมตรีที่อยากจะมาหยิบยื่นให้กับเพื่อนๆนะครับ เขาก็อยากที่จะเข้ามาพูดคุยทำความรู้จักนะครับ พุ่งตรงเข้ามาที่เพื่อนๆเลย แต่ว่าส่วนตัวของเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆก็ยังยังประคับประคองจิตใจยังมุ่งเน้นในเรื่องการงานการเงินอยู่นะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็อาจจะมีโชคทางการงานการเงินเข้ามานะครับ เป็นโชคดีเลยล่ะครับ เดี๋ยวเรามาขอดูแนวโน้มนะครับว่าในช่วงเดือนเมษายนนะครับ สองห้าหกหก เนี่ยครับจากพลังงานหน้าไพ่ครับ
แนวโน้ม
เพื่อนๆคนโสดชาวกุมนะครับ ในช่วงเดือนเมษายนเนี่ย เพื่อนๆรู้สึกว่าเพื่อนๆอยู่กับตัวเองนะครับ พึงพอใจในตัวเอง อยู่กับตัวเองแล้วมีความสุขนะครับ ดีกว่าจะเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันเป็นทุกข์หรือว่าเจ็บปวด การเงิน การงานการเงินเพื่อนๆโดดเด่นมากเลยนะครับ จะมีโอกาสทางการเงินเข้ามาเป็นโอกาสใหญ่เลย แล้วก็ในส่วนนี้ถ้าเพื่อนๆยังมีความคิดหรือวิตกกังวลนะครับ เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ที่มันเจ็บปวดที่มันผ่านมาแล้วเนี่ย อยากให้เพื่อนๆหาวิธีหรือหาแนวทางในการที่เราจะเยียวยาจิตใจหรือปลดปล่อยพลังงานในส่วนนั้นให้ออกไปนะครับ ความคิดวิตกกังวล ความฟุ้งซ่าน ความทุกข์ที่มีอยู่ในจิตในใจเราอ่ะ อาจจะใช้ในส่วนของคติธรรมธรรมะหรือว่าแนวคิดข้อคิดข้อพิจารณาต่างๆที่เพื่อนๆมีความพึงพอใจนะครับ หรือการสวดมนต์นะครับ การทำบุญการไปสถานที่ต่างๆตามหลักศาสนาของเพื่อนๆน่ะ ตรงนี้จะมาช่วยเยียวยาแก้ไขจิตใจของเพื่อนที่ยังมีความคิดวิตกกังวลหรือมีความทุกข์อยู่ได้นะครับ แต่เพื่อนๆนะครับ นอกจากความรักความสัมพันธ์น่ะมันโดดเด่นในเรื่องการงานการเงินเป็นอย่างมากเลยนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆมีมีกำลังใจในส่วนนี้ คือชีวิตเราไม่มีจุดที่มันวิตกกังวลไปเสียทั้งหมด มันก็ยังมีสิ่งดีๆนะครับ ที่รอคอยหรือที่เรายังมีอยู่นะครับ โดยเฉพาะในเรื่องการงานการเงินนะครับ โดดเด่นมากนะครับ เดี๋ยวเรามาขอดูนะครับคำแนะนำจากไพ่ Oracle กันสักนิดหนึ่งนะครับ ว่าจะมีคำแนะนำอย่างไรให้กับเพื่อนๆคนโสดชาวกุมบ้างนะครับ ครับจากพลังงานหน้าไพ่นะครับ ไพ่ Oracle นะครับ ก็มีคำแนะนำให้กับให้กับเพื่อนๆนะครับ คนโสดชาวกุมนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆมีความหวังมีความศรัทธาอย่างน้อยมีความเชื่อมั่นนะครับ ในตัวเพื่อนๆเองแล้วก็ในสิ่งที่เพื่อนๆได้กระทำมานะครับ สิ่งที่เป็นความรักความศรัทธาในคุณในคุณงามความดีต่างๆ ที่เพื่อนๆมีความรักความเมตตาอยู่ในจิตในใจนะสิ่งดีๆหรือปาฏิหาริย์นะมันจะเกิดขึ้นได้จากสิ่งที่เพื่อนๆได้เคยกระทำมาแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความรักความเมตตาที่เพื่อนๆส่งมอบออกไป ให้กับบุคคลรอบข้าง ให้คนที่ใกล้ชิดนะครับ รวมถึงตัวเพื่อนๆเองนะครับ ตรงเนี้ยขอให้เพื่อนๆมีศรัทธามีความหวังมีกำลังใจ ในสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ดีที่เรามีอยู่ที่เราเคยส่งมอบออกไป เปิดโอกาสนะครับเพื่อนๆ ถ้าตอนนี้เรายังไม่ได้พบเจอหรือว่ามีความรักความสัมพันธ์เข้ามาไพ่ออราเคิลอยากแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยทุ่มเทความรัก passion กำลังกายกำลังใจลงไปในงานนะครับ ที่เพื่อนๆรักที่เพื่อนๆปรารถนา อาจจะเป็นงานประจำที่เพื่อนทำอยู่แล้ว หรือว่าเป็นงานเสริมเป็นงานอดิเรกใดๆก็ตาม ในส่วนนี้มันจะช่วยเยียวยาจิตใจและช่วยให้เพื่อนๆคนโสดชาวกุมน่ะกลับมามี passion ในการดำเนินชีวิต แล้วก็รู้สึกว่าจะช่วยให้การเจริญเติบโตในด้านทางจิตวิญญาณนะครับ ทางจิตใจของเพื่อนน่ะเติบโตกล้าหาญเข้มแข็งขึ้นนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆศรัทธานะครับ แล้วก็มีความเชื่อในสิ่งดีๆ ในปาฏิหาริย์ในคุณงามความดีต่างๆ ที่เพื่อนๆได้กระทำไว้แล้วนะครับ ตรงเนี้ยสุดท้ายแล้วก็จะสิ่งดีๆก็จะย้อนขึ้นมาตอบแทนนะครับ เพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ก็ครับสำหรับในส่วนสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆคนโสดชาวกุมในห้วงเดือนเมษายนนะครับ ก็จะมีโดยประมาณนี้อย่างไรก็ดีบอยก็ต้องขอให้กำลังใจนะครับ เพื่อนๆทุกๆคนเลยนะครับ ขอให้มีความเชื่อมั่นนะครับ ในตัวเราเองในความรักความเมตตาในสิ่งดีๆที่เรามีอยู่นะครับ แล้วก็จากพลังงานหน้าไพ่นะครับ ที่บอยอ่านออกไปถ้ามีส่วนหนึ่งส่วนใดนะครับ ที่อ่านไปแล้วเพื่อนๆไม่สบายใจนะครับบอยก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย พลังงานหน้าไพ่ก็อาจจะไม่ได้ตรงกับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ก็อาจจะตรงกับเพื่อนๆบางท่าน แล้วก็ถ้าเป็นในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะพลังงานก็อาจจะมีการสลับฝั่งกันได้ ก็ขอให้เพื่อนๆรับชมไว้ในแง่ของความบันเทิงนะครับ สิ่งดีๆก็ขอให้รับนะครับ ไปเป็นพลังกายพลังใจในการดำเนินชีวิตในแต่ละวันให้อย่างมีความสุขนะครับ ก็สำหรับนะครับช่อง Six Element นะครับ บอยก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะครับ ที่เข้ามากด Subscribe นะครับ กดติดตามกดชมนะครับ รับชมให้กำลังใจให้คอมเมนต์ให้ไลค์นะครับ ก็รู้สึกว่าขอบคุณเพื่อนๆมากเลย แล้วก็มีกำลังกายกำลังใจนะครับ ที่จะได้จัดทำคลิปนะครับ ดีๆให้เพื่อนๆได้รับชมกันต่อไปนะครับ คอมเมนต์ต่างๆ ก็น้อมรับมานำมาปรับปรุงนะครับ เพื่อพัฒนาคลิปนะครับ ที่นำเสนอเพื่อนๆออกไปให้ดียิ่งขึ้นนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากเลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ